มาจิกเผือกเรียบร้อยจิกเผือก จิกเผือกได้จิกเผือกบอกได้ จิกเผือกชิปไปนพพรลูกนี้นิ่งและหลอกหนึ่งจังหวะ2 3ซ้ายยิง เข้ามือผู้รักษาประตูอย่างสนองสุนทรวิทย์ครับ สนองสุนทรวิทย์นี่ฝึกซ้อมอยู่ศิลาลมตลอดนะครับฝึกซ้อมอยู่ศิลาลม ไม่ใช่เนี่ย ตอนนี้ได้ส่วนลดจากเฮเว่นก็ไม่เข้าครับจะเข้าแต่ศิลาลม
แต่ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่วัดสมาน
เดี๋ยวแม่งรับรวนเพื่อน จะเพิ่งแซวเยอะ
อาชีพ
ตอนนี้กำลังซ้อมดูอยู่
เสริมก็คือขาย gift shop นะครับ
ขายเองเหรอ
ขายเมียไงขาย
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็เป็นไงครับท้ายเกมแล้วยังครับ
เปล่า เดี๋ยวยัง ผมก็มาแซวๆท่านสนองเล่นนะนานๆเจอกันที นะ เรื่องจริงหมดแล้ว
เรื่องดีนะ
เรื่องเหี้ยเนี่ย เอาบอสขอโทษบอสโทษบอสผมขอโทษ
ขยี้เลยนะบอส
ขยี้ต้องโดน นี่ทางด้านของมาโน่ครับตัดมาที่เกมครับได้ลูกฟรีคิกระยะประมาณ40 หลาครับ ลูกนี้จะ ยังไงครับวิทยาครับสั่งกำแพง มีตัวเดียวครับอ๋อไม่เรียกว่ากำแพงครับยิงเฮ้ย โอ้โหเสร็จวิทยามันไกลเกินไปครับ โอ้โห ระวังโดนเผาเสื้อของเองนะเลยบอก เจ็บระวังครับระวัง
ตอนนี้พูด
นะครับ ไปดูหน่อยครับดูหน่อยครับจังหวะสไลด์ที่ประสันขอโทษด้วยนะครับจังหวะที่ฟุตบอลแล้วมันขามันพลิกตรงนั้น หญ้ามันจะขึ้นไม่เต็มด้วยครับ ก็มี ระมัดระวังเลยครับ อะไรซุ้มบางไผ่อะไรมีแล้ว อ๋อดู สำหรับท่านประธานชมรมVP ฉะเชิงเทรานะครับเจริญปูนของเราก็ท่านเสด็จยศก็ ซื้อเหล้ามาแล้ว3กลมนะครับ4 <laughs> ขาดไปกลมหนึ่งเดี๋ยวครับจัดการให้ครับ นี่เป็นประธานชมรมที่น่ารักที่สุดท่านเลิกทานเหล้าแล้วนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโหขอโทษเถอะ ไม่อยากจะพูด นะ เลี้ยงข้าวเหรอ <laughs> ซื้อเลี้ยงเขา อะ เฮ้ยตกลงกูอะไรเนี่ยจะคุยอะไรเนี่ย โอ้จริงนี่ขอโทษนะไป ไม่อยากจะพูด เจ๊งเป็นบริษัทไปอ่ะ พี่เนยครับดูเกมกันต่อครับตัดมาที่ เลท55ท่า ฉะเชิงเทราครับ พบกับ
เอ้า
และอาจารย์อำนาจครับ
หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันใน quarter แรกครับเสมอกันที่1-1ครับ
สกอร์เป็นไงครับ
สกอร์1-1ครับ